ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนหลอนไดอารี่ ก่อนรับชมรับฟังคลิปนี้ ช่วยกันกดไลค์ กดถูกใจ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผีปอบในค่ายลูกเสือ เคยได้ยินไหมครับว่าถ้ามีเสียงทักในยามค่ำคืน อย่าทักตอบเด็ดขาด สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องสยองขวัญจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่สาวของผม ซึ่งเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ขอเริ่มเรื่องเลยนะครับ พี่ของผมได้เข้าไปค่ายลูกเสือกับทางโรงเรียน แล้วพอตกตอนกลางคืนจะต้องมีการเข้าฐาน ผมก็เคยไปนะครับ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะว่ามีเพื่อนกันเยอะแยะ และครูเขาก็จะคอยดูแลเรา ในส่วนของพี่ผมเขาก็บอกผมว่าเหมือนของผมแหละ เพียงแต่ว่าตอนเข้าฐาน เขาก็ได้ยินเสียงเรียกของใครบางคน เรียกชื่อเขาว่าเอ๋ เขาก็ขานรับว่าฮะ เพื่อนที่อยู่ข้างๆก็งงว่าพี่เอ๋ฮะกับใคร พอเล่นฐานกันเสร็จ พวกเราก็เข้านอน พี่เอ๋เล่าว่าพอหลับไปได้สักพักรู้สึกอึดอัดอย่างมาก พอลืมตาขึ้นมา ก็เห็นคนแก่ผมยาว ผมขาวงอกหมดทั้งตัว กำลังนั่งทับที่ท้องของพี่เอ๋อยู่ พี่เอ๋ก็ตกใจกลัวมาก พยายามร้องและดิ้น แต่ดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่หลุด และร้องไปให้มีใครได้ยิน เพื่อนในเต็นท์ก็นอนหลับกันหมด และไม่ทันไร ยายแก่คนนั้นก็ยิ้ม แล้วมันก็ก้มหน้ามาหาพี่เอ๋ พูดกับพี่เอ๋ว่า น่าอร่อยนะเนี่ย แล้วมันก็ลุกขึ้น มันมุดเข้าไปในท้องของพี่เอ๋ พี่เอ๋ตกใจมาก ร้องเสียงดัง ทีนี้เสียงก็ดังออกมา เพื่อนๆก็ตกใจ ตื่นกันมาดูพี่เอ๋ ถามว่าเป็นอะไรกัน พี่เอ๋ได้แต่ร้องโวยวาย ครูที่อยู่เวรได้ยินก็รีบวิ่งมาดู ต่างช่วยกันดูว่าพี่เอ๋เป็นอะไร พี่เอ๋เอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมหยุดจนทุกคนตื่นกันหมด ครูเลยตัดสินใจโทรตามรถพยาบาล เพราะกลัวจะเป็นสัตว์มีพิษไปทำร้ายพี่เอ๋ พี่เอ๋เอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมพูดจาอะไร พอไปถึงโรงพยาบาลไม่นาน พ่อแม่พี่เอ๋หรือก็คือคุณลุงกับคุณป้าของผม ก็ไปดูพี่เอ๋ที่โรงพยาบาล เพราะครูโทรตาม พอลุงกับป้ามาก็ถามพี่เอ๋ว่าหนูเป็นอะไรลูก พี่เอ๋ไม่ตอบร้องไห้อย่างเดียว หมอก็งงว่าพี่เอ๋เป็นอะไร เพราะไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรเลย พี่เอ๋ร้องไห้จนเป็นลมสลบไป หมอเลยให้นอนพักที่โรงพยาบาลก่อน ตอนนั้นก็ดึกมากแล้ว ลุงเลยกลับบ้านก่อน เพราะไม่มีคนเฝ้าบ้าน ส่วนป้าก็นอนเฝ้าพี่เอ๋ ตอนที่ป้ากำลังนอนเฝ้าอยู่ดีๆพี่เอ๋ก็ลืมตาขึ้น หันมามองป้า ตอนนั้นป้าก็ยังไม่ได้หลับ เห็นพี่เอ๋ลืมตาขึ้นมาถามว่า เป็นไงลูกรู้สึกตัวแล้วหรือ พี่เอ๋ได้แต่ยิ้ม และพูดกับว่าป้าว่ามันอร่อยใช้ได้เลย พอพูดจบพี่เอ๋ก็ไปนอนหลับต่อแบบหน้าตาเฉย ป้าก็ตกใจมาก โทรบอกลุง ลุงยังขับรถไม่ถึงบ้าน ก็เลี้ยวรถกลับมาหาป้า ลุงบอกว่าเดี๋ยวรอให้เช้าก่อน เราจะพาเอ๋ไปหาพระอาจารย์กัน คืนนั้นลุงกับป้าไม่ได้นอน ด้วยความเป็นห่วงพี่เอ๋ พี่เอ๋เหมือนคนปกติทุกอย่าง หมอตรวจแล้วไม่มีอาการอะไรผิดปกติเลย พอถึงเช้า ลุงกับป้าก็พาพี่เอ๋ไปวัด พร้อมกับญาติพี่น้องที่รู้ข่าว ก็ตามกันไปด้วย พอถึงวัดก็ไปหาพระอาจารย์ ซึ่งเป็นที่รู้กันว่า เก่งเรื่องวิชาอาคม พอเดินจะไปกราบพระอาจารย์ ท่านก็พูดมาก่อนเลยว่า กูเตือนก่อนนะ ถ้ายังอยู่ในร่างมัน กูไม่ปราณีแน่ ปรากฏว่าพี่เอ๋จากคนเสื่องซึมก็เปลี่ยนกลายเป็นคนแข็งกร้าว พี่เอ๋พูดว่าถ้ากูไม่แน่จริง กูไม่อยู่มาได้ขนาดนี้หรอก พวกญาติๆต่างพากันงง เพราะพี่เอ๋เป็นคนเรียบร้อย ไม่เคยพูดคำหยาบ พระอาจารย์ไม่รอช้า แกหยิบขันน้ำมนต์พร้อมไม้เรียวออกมา พอท่านร่ายคาถาเสร็จก็ฟาดไปที่พี่เอ๋ เรียกว่าเป็นการฟาดเบาๆ ไม่ทำให้เจ็บเลย แต่พี่เอ๋ดิ้นเหมือนใจจะขาด พอแกดิ้นสักพัก แกก็หยุดและพูดออกมาว่า ดีๆ อย่างนี้แหละ กูชอบ มันจะได้ตายพร้อมกับกูนี่แหละ กูจะเอามันไปด้วย พร้อมเสียงหัวเราะ พระอาจารย์หยิบสร้อยคอลูกประคำออกมา พร้อมร่ายคาถา พอร่ายเสร็จก็เอาไปคล้องคอพี่เอ๋ พร้อมกับร่ายคาถาแบบไม่หยุด พี่เอ๋ก็ดิ้นทุรนทุราย ญาติๆก็ช่วยกันจับไว้ ไม่น่าเชื่อว่าเด็กแรงจะเยอะขนาดนี้ ต้องใช้ผู้ใหญ่3คนถึงจะจับอยู่ หลังจากนั้นพระอาจารย์บอกเด็กวัดว่า ไปเอาไอ้นั่นมา พูดเหมือนรู้กันว่ามันคืออะไร เด็กวัดก็ลุกขึ้นไปเอา มันคือไหขนาดเล็ก พร้อมผ้ายันหนึ่งผืน พอเอามาพระอาจารย์ถอดลูกประคำนั้นออก ไม่น่าเชื่อลูกประคำสีขาวเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท พระอาจารย์ยัดลูกประคำลงในไหพร้อมปิดผ้ายันแล้วท่องคาถาซ้ำ ตอนที่ปิดผ้ายันทุกคนยืนยันว่าเห็นยันโดนกระทุ้ง เหมือน กบกระโดดชนอยู่ข้างใน สร้างความแปลกใจอย่างมาก ตอนนี้พี่เอ๋กลับมาเป็นพี่เอ๋คนเดิมแล้ว พระอาจารย์บอกว่ามันคือปอบที่หลุดออกมาจากที่ที่มันเคยอยู่ เพราะมีคนไปยุ่งกับภาชนะที่ขังมันไว้ มันก็เลยออกมาได้ มันจะเข้าร่างคนที่จิตอ่อนเพื่อกินตับไตไส้พุง ถ้ามาเร็วก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามาช้าก็อาจสายเกินไป ส่วนไหขนาดเล็ก พระอาจารย์ได้ให้เด็กวัดเอาไปฝังไว้ที่ป่าช้า พอกราบลาพระอาจารย์ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้